เฮ้ย มึงใครวะเนี่ย
Wow!
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม XDGUSCha นะ วันนี้ไม่สิ เราต้องมาโทนแบบ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่กับผม XDGUSCha วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า มาเรีย หนูน้อย มาเรีย พูดอีกแล้ว ก็นั่นแหละ แล้วใครมันเด้งออกดิสไปเมื่อกี้วะ ก็ map นี้เนี่ยเป็น map แนว horror นะทุกคนก็ตามนั่นแหละตามช่องเราเลยช่องเราก็จะเริ่ม cast แต่เรื่องแนว horror นะทุกคนก็ไม่พูดมากนะทุกคนกระโดดลงมันกระโดดไม่ได้ ก็นี่เราเข้ามาก็ map มาเรียก็เข้ามาก็จะมีแบบนี้เนี่ยเข้ามาก็นี่มีเสียงฟู่เสียงเหมือนคนแบบใช้ไดร์เป่าผมอะ <laughs> ไม่น่าใช่มาโอ้ what the hey ไอ้นี่มันน่ากลัวกับผีกันเนี่ย <laughs> อันนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็น story อะไรของมัน <laughs> เมื่อกี้ตอนมันเดินผ่านมามันไม่ได้หน้านี้ไม่ใช่เหรอวะ ไปเถอะไปเถอะไปทุกคน ผมมีเพลงให้ฟังด้วย อ๋อ นี่ก็จะมีขายเสื้อนะทุกคน อ้าว อ้าวโอ้โห ยังไม่ <laughs> What the <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> หน้าผมเป็นอะไรเมื่อกี้อะ Chapter 2 What the fuck ยังไม่ได้เล่น Chapter 1เลยมา Chapter 2ซะละรู้สึกว่าหนึ่งออกก่อนออกก่อน
A few moments later.
อ๋อโอเคทุกคน <laughs> มา อันนี้ก็จะเป็น Chapter 1นะ What the โมเดลไม่โหลดด้วย What the heck โอ้โห ฟ้าผ่าด้วย อันนี้จะเป็น chapter 1นะทุกคน ซึ่งเมื่อกี้เราไปเข้า chapter 2กันทำไมวะ ไหนมาดูหน่อยสิ ไอโลโก้เกมนี้มันก็ขึ้นยาวมากแล้วมันโมเดลมันยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอวะ โหลดนานมากเลย มีฝนตกด้วย เฮ้ย กด shift วิ่งได้ด้วย โอ้โห สุดยอดมาก มันไม่ได้เหมือนวิ่งอ่ะ มันเหมือนแบบแค่ซูมหน้า ซูมออกเฉยๆอะเออ บ้านะโอ้ นี่บ้านใครวะเนี่ย ปลูกผักชีไว้เต็มหน้าบ้านเลย ผักชี what the fuck ว้าว เรามาทำอะไรที่ สถานที่แบบนี้กันนะ แน่นอนว่าเรามาล่าท้าผีกันยังไงล่ะ I need to find a gay a key โอ้โห มึงเสียงหมาเห่ามึงแบบ โอ้แม่เจ้า ไม่ไหวแล้ว แม่งไม่สามารถหยุดมันได้ มา มันบอกว่าให้เราเนี่ยไปหา key เพราะว่าประตู หลอนเนี่ยมัน น่าโอ้ what the hell กุญแจทองคำ อัน what <laughs> ถ้ามันมีกุญแจทองคำแบบนี้จริงๆนะ แล้วมันเก็บได้ขนาดนี้นะ อ้าวทำไมเก็บมาแล้วกลายเป็นกุญแจแบบนี้ไปวะ เอาบอก what นั่นมันกุญแจทองไม่ใช่เหรอ หยิบมาเป็นกุญแจแบบนี้ อะไรวะเนี่ย เอาจริงๆ ถ้าได้กุญแจทองมาจริงๆ คงไม่เอามาขายบ้าน คงจะเอาไปขายเลยแหละ ถ้ามันกดได้หลายอันขนาดนี้ แต่ว่ากดมาแล้วมันกลายเป็นแบบนี้คืออะไรวะ มาI need to fry แล้วนี่ไม่ใช่คีย์เหรอเพื่อนเนี่ย เปิดไปแล้ว ไหนดูหน่อยสิใครมันบีบอะไรวะ ว้าว อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโรงแรมปะ น่าจะเป็นโรงแรม เปิดได้ไหมเนี่ย โคตรมืดเลยวะ เนี่ย ถือไฟฉายดูสว่างขึ้นมาทันตาเลย ประตูเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ ก็แปลกใจใครมันเอารถเข็นมาไว้แถวนี้วะเนี่ย มันตกลงมันเป็นโรงพยาบาลเหรอ น่าจะเป็นโรงพยาบาลปะ เพราะว่ามันมีไอ้นี่รถแบบเนี้ย โอ้โห ระบบเปิดประตู แบบยุคเก่าแบบยุคที่คิดถึงมากเลย โดยกด E เนี่ย ไหนดูที่ห้องนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อะไรวะเนี่ย Family Size Grandmom what <laughs> อะไรวะเนี่ย Grandmom What the hell Grandmom Grandmom Family Size Grandmom แม่เจ้า อันนี้เขาเข้ามาก่อสร้างในบ้านหรือไงวะเนี่ย ทำไมมันมีไอ้นี่วะ แม่ นะ เราไปดูห้องนี้ ห้องนี้ก็เปิดได้ นี่ วิธีเปิด อ๋อ ห้องสมุดด้วย โย่ ข่าวเลยวะเนี่ย โยเอ้ย กุญแจทองบ้านน่ะ ใครมันมาทิ้งกุญแจ ทำไม กุญแจ ทำไมมันให้กุญแจเรามาเยอะขนาดนี้วะ เกิน เอาไปไขอะไร เอ้ย เดี๋ยวครั้งนี้กุญแจทองไหม ว้าว กุญแจไม่ทองเหมือนกัน ทั้งที่ไอ้ตรงนั้นมันเป็นสีทอง แต่พอหยิบมามันไม่ใช่สีทองคืออะไรวะ นะ เปิดประตู ใช้กุญแจนี้ได้ เอา ว้าว objective อะไรวะ อ่านไม่ทัน อ๋อ อันนี้มันให้ไปหากุญแจ ซึ่งเราไขไปแล้ว มาเรามาดูด้านบน มันขยันบอกจริงๆเลยหากุญแจเนี่ย มันคิดว่าแบบผมจะวาร์ปเข้ามาในนี้ได้หรือไงวะ โอ้ what the hell อะไรกันเนี่ย โว้เอาอีกแล้วให้หา ครีอะแล้วนี่ใครอะ แม่เจ้าฟ้าผ่ามันคือประเด็นคือฟ้ามันผ่ามาได้ไงวะที่นี่มันไม่มีหน้าต่างนะเว้ย แปลกดีนะ เปิดประตูว้าว อันนี้ที่ทดลอง SCP หรือเปล่า เหมือนว่าจะไม่ใช่ เปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ไหมเปิดได้ ว้าวมีรูปปั้นด้วย my god โอ้โหเตียง มันให้หาครีอะ ฮัลโหล ว้าวใครมันทิ้งเสื้อผ้าเละเทะเอ้ยเดี๋ยว ดูเสื้อผ้าไปนึกว่าหัวคนมาโต เริ่มหลอนแล้วนี่เริ่มหลอนแล้ว โว้วใครมันทำห้องเละเทะไปหมดเลยวะเนี่ย ผมว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันไม่น่าจะอยู่ห้องพวกหน้าๆหรอกมันน่าจะอยู่ห้องหลังๆมากกว่า มันคิดว่ามันหลอนขนาดนั้นเลยไงวะ โอ้ what the hell เนี่ยถ้าเข้าไปใกล้แล้วมันบีบคอได้อันนี้หลอนกว่าเยอะ แต่นี่มันทำไม่ได้ไงมันก็แค่หุ่นกระจอกกระจอก แค่หุ่นกระจอกกระจอก ฮัลโหล เฮ้ยนี่ไง อะครี โอเคเราได้อะครีมาแล้ว คาเฟ่ cafeteria key cafeteria แม่เจ้า ไปเลยใคร นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงโอ้ what the hell อะไรวะ มันเอาจริงๆมันเห็นไอ้พวกเห็นโมเดลพวกนี้มันไม่ตกใจเลยเว้ย แต่อยู่ๆฟ้ามันก็ผ่ามา <laughs> มันก็เลยทำแบบ มันตกใจเพราะฟ้าผ่าแค่นั้นแหละ ผีมันไม่ได้ตกใจน่ากลัวอะไรเลย ฟ้าผ่าเท่านั้นแหละเลยตกใจ ไหนดูดิที่นี่มีอะไรไหม โอ้ my god อะไรกันเนี่ยนี่มันมิติใหม่นี่หว่า โอ้โหแบบกระโดดเข้าตู้เย็นเปิดตู้เย็นมาแล้วอยู่มีทางไปอีกอะโอ้โหโคตรสุดยอดเขาคิดได้ยังไงวะเนี่ย very strong อันนี้คืออะไรเนี่ย ว้าวหุ่น อย่าไปสังเกตอะไรมาก อันนี้ ทางตันจะสร้างมาเพื่ออะไรวะทางเมื่อกี้ มันเป็นเขาวงกตเหรอ น่าจะใช่นะน่าจะเป็นเขาวงกต แล้วมันจะพาเราไปไหนวะเนี่ย อยากเอาไอ้ตอนนี้อยากเอาไอ้ key ด้านล่างนี่รู้สึกอยากเอามันออกไปมากเลยเนี่ยมันเยอะมากอะไอ้ key ด้านล่างเนี่ยไอS A C ลัมอะไร I S อัสลัม S ไซลัมอะไรพวกนี้มันเต็มไปหมดเลยอะนี่เปิดได้ไหม อ่ะเปิดไม่ได้ ว้าวแสดงว่ามันต้องไปหาชะแลงเพื่อมางัดไอ้นี่หรือเปล่าวะ น่าจะนะน่าจะมาเดี๋ยวเราวิ่งไปหาชแรงโตกันดีกว่าเราต้องกลับไปที่แรกก่อนใช่ปะ พอเรามาถึงที่นี่ปุ๊บเราก็เข้าเลี้ยวเท่าทางนี้ น่าจะอยู่ทางนี้นะ ไม่น่าอยู่ แล้วมันอยู่ทางไหนวะเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีชะแลง แล้วชะแลงอยู่ไหนอะ เราทะลุตู้เย็นมาโดยที่เราไม่รู้เลยว่าชะแลงอยู่ตรงไหน แต่ก็เห็นว่ามันไม่มีนะทางด้านนอกอะ ไม่มีหรือว่าไม่ได้สำรวจวะ เฮ้ยมันไม่มีจริงๆนี่ เนี่ยตรงตู้เย็นเนี่ยไม่มี เนี่ยมีไหมไม่มี ไอ้คนขายอาหารเมื่อกี้มันเอาไปทิ้งแถวไหนวะ รู้อย่าบอกว่ามันอยู่ห้องว่างๆที่เรายังไม่ได้เปิด เป็นไปได้นะเดี๋ยวเราลองเปิดเข้าไปดู อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นโต๊ะออกแบบอะไรสักอย่าง มีไหม เอ้ยหรือว่ามันเดินทะลุไปได้เลยวะไออันเมื่อกี้ เพราะว่าเนี่ยเราเดินดูมันก็ไม่มีแฉลงนี่ เฮ้ยหรือว่า มันอาจจะเป็น เมจิกก็ได้เดี๋ยวเราลองกลับไปดูก่อน มาในดูหน่อยดิว่าไอ เราจะสามารถเดินทะลุได้ไหม เพราะว่ามันต้องทะลุได้ใช่ไหมโอ้โห เราจะวิ่งไปหาแฉลงเพื่ออะไรวะเนี่ยนี่มัน this is magic นี่หว่า แม่เจ้าก็เดินไปหาแฉลงก็นึกว่ามันจะแบบ เดินไปไม่ได้แล้วนี่ห้องอะไรวะเนี่ยห้องฉากเขียวเหรอเอาติดอะไรวะ เอาเดินเข้าห้องฉากเขียวไม่ได้แล้วงั้น อ๋อนี่ Among Us is search อ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ห้องนี้เปิดประตูไม่ได้นะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ว้าว นี่มัน Amazing มากเลย อันนี้มี B9 คืออะไรวะ B9 C6 B1 หรือเปล่า B9 1 อ๋อ มันน่าจะให้เรียงปะ A B C 1 9 6 3 น่าจะใช่นะ แล้วอันนี้กดได้ใช่ปะกดได้ใช่ปะไม่คงไม่มีอะไรนะ เปิดมา 1 9 6 3 แล้วก็ enter เฮ้ย เนี่ย เปิดได้แล้ว ว้าว a key เด้นี่คือ a key โอเค ก็ตกใจว่าทำไมมันเก็บไม่ได้วะ อันนี้ห้องนี้ปะทางออก เอ้ย ใช่ด้วย ไหนดูที่ทางออกอยู่ไหม มันมีเสียงอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ว้าว นี่มัน This is magic ของแท้เลยนี่หว่า มีไม้ม็อบด้วย ดูดิ มีไม้ม็อบถูบ้านด้วยแม่เจ้า เราได้กุญแจมาแล้ว เป็นกุญแจ อะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้อะน่าจะเปิดตรงนี้แหละ เปิดไป โอเค เปิดได้แล้ว เปิดประตู เอาเปิดออกดู ฮัลโหล นี่มีใครอยู่ ทางยาวๆแบบนี้มันมักจะมีอะไรแปลกๆเว้ย งั้นเราต้องรีบวิ่งไป โอ้ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย เนี่ย นี่ไง เป็นไง มีอะไรแปลกๆ เราต้องรีบวิ่งไป แล้วมันก็ตกมาเลย เฮ้ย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 จมน้ำ เฮ้ยเฮ้ยจมน้ำ เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยว่ายน้ำไม่เป็น What the hell โอ้แม่เจ้า เป็นเกมที่ดูแปลกดีนะทุกคน ดูแปลกดีดูสิ ติดบั๊กแล้วเนี่ย ติดคือ ฆ่าตัวตายฮะ อ้าว เกมนี้มันฆ่าตัวตายได้ด้วย นึกว่ามันฆ่าตัวตายแล้วมันจะแบบอะไรนะ มันจะเอาเราออกจากเกมเลยอะมีให้เราเล่น obby ด้วยวะโห ถ้าเรากระโดดลงไปนี่เราน่าจะมีความสุขน่าดูเลยเนี่ย ดูดิ มีของรอจิ้มเราทุกที่ อะไรแดงๆวะ อะไรแดงๆวะ มีของรอจิ้มเราทุกที่เลยนะด้านล่างน่ะ เรามีความสุขแน่ๆ โอ้แม่เจ้า อะไรกันเนี่ย เสียงมึงก็น่ากลัวกว่าเยอะเลยเนี่ย โมเดลมันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่เสียงมันน่ากลัวมากเลย ผีมันมาจากทางนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปดูเว้ย ว่าผีอ่ะ มันพามาที่ไหนเว้ย มันพามาทางตันเนี่ยนะ นึกเห็นเขาว่าเดินตามผี อย่าเดินดิอย่าเดินตามผี เดินตามผีผีคุ้ม คุ้ม ผีรักด้วย รักไปซ่อนนะสิแม่ โอ้โห ตรงนี้มันมีลาวาด้วยว่ะ จาก Minecraft ล้วนๆเลยลาวาตรงนี้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวตกอีก ฮัลโหล โอเค ทางแบบนี้หวังว่าข้างหน้ามันจะไม่มีอะไรนะเว้ย ถึงมีมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยอะแต่เสียงมันน่ากลัวไง คือเสียงมัน เอ้ย เสียงมันน่ากลัวตรงที่มันโคตรสะดุ้งนี่แหละ มาดูมาดู ไหนมีเอ้ย มีรถ เอ้า เราออกมาด้านนอกได้แล้ว แม่เจ้าของจริงนะเนี่ย ของจริง ของจริง ไหนอะผีมาเรีย อ๋ออ๋ออ๋อวะวะอ๋อหา อะไรวะเนี่ย เออ เออ เอาที่สบายใจ เอาแล้วก็มาเกิดที่เดิม ว้าว Amazing โอ้ แม่เจ้า มา เราออกมาได้แล้ว แม่เจ้า เมื่อกี้กระโดดไปตรงไหนวะทำไมมันตก ตรงเนี้ย <laughs> กระโดดไปตรงเนี้ย อยู่ๆมันก็ตกไปเฉยเลย แล้วมันก็มีแบบเอฟเฟกต์ว่ายน้ำแต่มันไม่สามารถว่ายขึ้นได้ด้วยนะ อะไรวะ Time to get out of here เอ้า ผ่านแล้ว ว้าว ผ่านแล้ว เอ๋อผ่านแล้ว เฮ้ อะไร ก็สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะทุกคนก็เป็น map ที่ มาเรีย คือมันจบแบบอยู่ดีๆก็จบเว้ย แต่ว่ามันยังมี chapter 2อยู่นะทุกคน ก็ยังมี chapter 2ให้เราเล่นอยู่ ซึ่งเดี๋ยวมา cast เกมนี้ต่อแน่นอน แต่ว่า มันน่าจะเป็นหวังว่ามันจะเป็น chapter สุดท้ายนะ เพราะว่า มันน่าจะเป็น chapter สุดท้ายแหละ ไอ้ chapter นั้นนะ มันรู้ว่ามันมี chapter 3ไหมวะ ไม่รู้แต่เห็นแค่ chapter 2นะทุกคน ก็เป็น map ที่ใครอยากเล่นก็ลองเล่นได้เลย ลิงก์ด้านล่างนี้ ส่วน ความคิดเห็นยังไงก็เป็น map ที่เล่นอยู่ดีๆก็จบ คือมันยังไม่แบบ ยังไม่ได้อะไรเลย อยู่ดีๆก็จบ อยู่ๆก็โอ้ยรถมา รีบขึ้นรถแล้ว แล้วก็ไปเลย หายไปเลย จบเกม ได้ ending ไปเลย ไปทำอะไรก็ไป เป็น map ที่น่ากลัวสุดๆไปเลย คือบอกเลยว่า map นี้มันยัง คือไอสิ่งนี้มันยังดูน่ากลัวค่ะ map มันอีกอะ
Oh, baby, a triple!
เนี่ย
Oh, yeah!
ดูน่ากลัวกว่า map มันอีก เนี่ยคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ <laughs> อันนี้แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ map มันแล้ว ก็
อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย